ของซุปเปอร์บอนครับ
ขอบคุณครับ
ดังๆหน่อย
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห หลายคนถามว่าซุปเปอร์บอนจะรีบไปไหน
จริงๆก็อยากชกต่ออีกหน่อยครับแต่ก็มันโดนไปแล้วครับ
นะทำไงได้นะพูดถึงการฟิตซ้อมในครั้งนี้นิดนึงนะฮะก่อนที่จะเจอกับโจเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเราเตรียมมาอยู่แล้วนะครับว่าเราจะใช้ศอกเพราะว่าโจเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้คมได้เร็วนะครับก็ลูกเดียวที่จะเอาไปแก้หมัดได้ก็คือศอกอยู่แล้วครับ
นะฮะเพราะเวลาขึ้นมาสถานการณ์จริงเนี่ยยกแรกโจเนี่ยเขาก็ดูว่าค่อนข้างที่จะระวังเราเหมือนกัน
ใช่ครับจริงๆผมว่าโจก็ทำได้ดีนะครับขึ้นมาอาวุธเขาออกได้แล้วก็ผมรู้สึกได้ว่าอาวุธเขาหนักนะครับหมัดการเตะขาอะไรเขาอาวุธเขาหนักแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าเรายืนรับเขาเยอะๆอาจจะยุบก็ได้ครับแต่ว่าพอจังหวะเขาต่อยเราก็รออยู่แล้วครับรอดักศอกอยู่แล้วครับ
นะฮะจังหวะนั้นฟันโชะเดียวเนี่ยนะฮะคิดว่าไม่ต้องซ้ำแล้วมั้ง
จริงๆผมคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมานะ คิดว่าจะลุกขึ้นได้ลุกขึ้นมาได้แต่ว่าอาจจะเพราะว่ามันเมามันโดนคางพอดีครับ
ครับ
มันโดนคางพอดีก็เลยลุกไม่ไหว
นะฮะก็ได้ชัยชนะไปอย่างเรียกว่าเร็วเกินคาด
นิดนึงครับ
นะฮะก็ได้โบนัสไปอีกโอ้โหเยอะเลยเนี่ย
ก็เยอะครับแต่ยังไม่เข้าค่าตัวรถถังอยู่ดีครับ
<laughs> นะครับผมไฟนี้ผ่านไปแล้วนะฮะหลายๆคนบอกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ซุปเปอร์บอนจะขึ้นไป ชิงแชมป์ เอาแชมป์ของเรากลับคืนมา ซึ่งคนที่มาดูอยู่ข้างๆเวทีนี่อย่างพระจันทร์ฉายเขาก็ดูอยู่ด้วย นะฮะคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็จริงๆผมอยากแก้มือนะครับไม่ได้จริงๆส่วนตัวแล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้องทักทายตะกี้ยังเดินกอดกันอยู่เลยแต่ว่า เราทำหน้าที่เราเป็นนักกีฬานะครับเราก็อยากไปให้ถึงแชมป์อยากไปให้ถึงจุดสูงสุดของเรานะครับทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเอง
ฮะแต่ว่าพระจันทร์ฉายเขาก็มีภารกิจในการที่ต้องไป
ตะวันฉายครับตะวันฉาย
ตะวันฉายตะวันฉาย
ตะวันฉายนะฮะก็ต้องไปทำภารกิจของเขาก่อน
ครับ
แล้วก็อาจจะมาเจอกับเรา
ครับผมได้ครับผมต่อยคิกบ็อกซิ่งก่อนก็ได้ครับต่อยมวยไทยก็ได้ครับผมได้ทั้งสองกติกาครับ
นะฮะสักปีหน้า
ตอนไหนก็ได้ครับ
นะฮะ
ยังไม่ทันเจ็บเลยครับซ้อมมวยเหนื่อยกว่าอีก
ยังไม่ทันเจ็บเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
แสดงเป้าหมายตอนนี้ก็คืออยู่ที่ตะวันฉาย
อยู่จริงๆผมอยู่ที่บอสครับไม่ได้อยู่ที่ตะวันฉายบอสต้องเป็นคนบอกว่าให้ผมต่อยกับใครถ้าตะวันฉายยังไม่พร้อมผมก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งได้ครับ
เมื่อวานคุณชาตรีบอกว่าถ้าเกิดชนะก็จะได้
ชิงแชมป์
รองแชมป์แล้วตอนนี้สภาพตะวันฉายยัง80-90%
ก็รอได้ครับรอได้ หรือให้ชกคนอื่นก่อนก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับยิ่งชกมากก็ยิ่งดีครับได้เงินเยอะครับ
ตอนนี้ได้เลงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ ก่อนที่จะไปเจอกับตะวันฉาย
ต่อยใครก็ได้ครับ ต่อยใครก็ได้ครับผมเป็นคนที่ต่อยใครก็ได้ครับไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้วครับ
ถ้าแมตช์ต่อไปแทนโจที่ลาสเวกัสเลย
ก็ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันครับ
น้ำหนักสักนิดนึงฮะเรื่องของน้ำหนักตัวของซุปเปอร์บอนถึงตอนนี้นี่ยังมีปัญหาอะไรให้คาใจกวนใจกันไหม
น้ำหนักตัวเหรอ
ที่ชก
ไม่มีครับผมต่อยน้ำหนักนี้มาเป็น10 ปีแล้วครับ
ก็สบายๆเรื่องน้ำหนักตัดทิ้งไปได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเลยครับ ไม่เคยตกตาชั่งด้วยครับ
ครับ
ครับเห็นบอลบอกว่าจากไฟท์ที่ต่อยกติกามวยไทยกับทาง ตะวันฉายนะมีการทำการบ้านเปลี่ยนในข้อบกพร่องมาวันนี้เนี่ยเตรียมมาเราได้แบบปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไหมฮะที่หลังจากที่เอาจุดบกพร่องจากไฟท์ที่ต่อยกับตะวันฉายมาแก้ไขในไฟท์นี้
ก็จริงๆมันไฟต์นี้กับไฟต์ตะวันฉายมันเทียบกันไม่ได้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าโจเป็นมวยขวาตะวันฉายเป็นมวยซ้ายนะครับระยะการยืนมันต่างกัน เวลาจังหวะที่ตะวันฉายเตะมันจะไกลเราจะบวกหมัดหรือบวกศอก ยากแต่จังหวะที่โจมวยขวามวยขวาครับพอเขาต่อยขวาเราก็บวกศอกได้เพราะว่าซ้ายเราถึงก่อนอยู่แล้ว มันคนละเกมกันนะครับแต่ว่าถามว่าผมต่อยมวยไทยบ่อยๆมันก็ อาวุธผมก็คมขึ้นลูกเตะลูกศอกอะไรผมก็คมขึ้นมันแม่นมีความแม่นยำขึ้นเพราะว่า ผมซ้อมใช้ศอกมากขึ้นใช้เข่ามากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็แม่นยำขึ้น
ถ้าอย่างนั้นอยากจะถามบอลครับว่า ครั้งหลังเนี่ยที่เราน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกเนี่ยนานยังครับ
อูนานมากพี่ตั้งแต่สมัยต่อยอยู่ลุมพินีนั่นแหละครับนานมาก
ก็คือพอเราไปต่อยต่างประเทศปุ๊บไม่ได้ใช้ศอกครั้ง
ไม่ได้ใช้ศอกเลยครับคิกบ็อกซิ่งล้วนๆเลยครับ
แรก นี่เป็นครั้งแรกอาจจะรอบ10 ปีด้วย
ใช่ครับใช่ครับนู้นนานมากเผลอๆย้อนไปตอนต่อยห้อมน้อยเลยนะครับ
โอ้
นานมากครับนานมากครับ
น้อยเลย ถ้างั้นในสถานภาพเราตอนนี้ก็คือเป็นแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งเนาะ
ครับผม
แชมป์ตัวจริงเท่าที่ยังบันทึกอยู่ในตอนนี้มันเป็นชิงกิสอาราซอ
ครับผม
อันนี้ผมถามหน่อยครับถ้าเกิดให้เลือกคู่ต่อสู้ถ้าเราเลือกได้นะเป็น choice นะระหว่างชิงกิสอาราซอกับตะวันฉาย
ผมอยากต่อยกับจิงกิสมากกว่าครับ เพราะว่าในคิกบ็อกซิ่งผมชนะหมดแล้วครับมีจิงกิสคนเดียวที่ผมแพ้แต่ว่าในมวยไทยมันยังมีคู่ชกอีกเยอะผมเพิ่งมาต่อย2ครั้งเองครับ ในคิกบ็อกซิ่งผมต่อยมาเป็น10 ปีแล้วแล้วผมชนะมาหมดแล้วครับอยากต่อยจิงกิสมากกว่าครับถ้าชนะจิงกิสได้ก็คือเก็บหมดแล้วครับ
ในตอนนี้ในความรู้สึกคุณคุณคิดว่าคุณยังเป็นแชมป์เฉพาะกาลอยู่หรือคุณควรจะเป็นแชมป์จริงไปแล้วเพราะตัว
ผมไม่ได้สนใจมากกว่าครับเรื่องนั้นถามว่ามันมีคุณค่าไหมมันมีคุณค่าแหละครับแต่ว่า ในคิกบ็อกซิ่งผมว่าการได้แก้มือกับจิงกิสมีคุณค่าทางใจกับผมมากกว่าครับ
ก็อยากจะ
ใช่ครับเพราะว่าแชมป์มันได้เงินเยอะขึ้นก็จริงครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมมาถึงขนาดนี้แล้วอายุผมขนาดนี้แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากได้คุณค่าทางจิตใจผมมากกว่าครับ
ผมว่าจะได้แก้มือเร็วๆนะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับหวังว่าเขาจะกลับมาชกเหมือนกันครับ
ครับ
เอาฝากถึงแฟนๆสักนิดนึงฮะที่มาคอยให้กำลังใจบอลครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยตามเชียร์นะครับแล้วก็ ขอโทษแฟนๆที่ทำให้ผิดหวังนะครับคนที่ไม่ได้เชียร์ผมนะ
โอเคขอบคุณมาก
ที่จะได้เอาข่าวไปขายกันหน่อย